เผยข้อมูล IQOO 7 จะมีชาร์จเร็ว 120 วัตต์ และชาร์จ PD 65 วัตต์ พร้อมแบต 4,500 มิลลิแอมป์ชาร์จเต็มในเวลาเพียง 15 นาที เผยข้อมูล IQOO 7 จะมีชาร์จเร็ว 120 วัตต์ และชาร์จ PD 65 วัตต์ พร้อมแบต 4,500 มิลลิแอมป์ชาร์จเต็มในเวลาเพียง 15 นาที ก่อนหน้านี้ทาง iQOO เพิ่งจะออกมาประกาศว่าสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่อย่าง iQOO 7 จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศจีนวันที่ 11 มกราคมที่จะถึงนี้เองครับ โดย iQOO 7 จะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นที่ 2 ที่ใช้ชิป Qualcomm Snapdragon 888 ต่อจากทาง Xiaomi นั่นเองครับ ล่าสุดครับ iQOO ก็ได้ออกมาเผยข้อมูลเพิ่มเติมแล้วครับ โดยระบุว่าสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นนี้จะมาพร้อมกับชาร์จเร็วสูงสุด 120 วัตต์ ซึ่งสามารถชาร์จแบตเตอรี่เต็มได้ในเวลาเพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้นครับ และชาร์จแค่ 5 นาที ก็ใช้แบตเตอรี่ได้ถึง 50% เลยครับ ซึ่งคาดว่าจะให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์และจะรองรับการชาร์จแบบ PD สูงสุด 65 วัตต์ ซึ่งสามารถชาร์จอุปกรณ์ได้อย่างรวดเร็วครับ และจะมีโมดูลเซ็นเซอร์อุณหภูมิในตัวอีกด้วยครับ ซึ่งจะส่งข้อมูลอุณหภูมิไปยังชิปประมวลผล จึงช่วยให้สมาร์ทโฟนไม่ร้อนจนเกินไประหว่างชาร์จครับ โดยแบตเตอรี่ที่ติดตั้งมาให้จะเป็น 6C แบบคู่ ซึ่งรองรับกระแสไฟที่มากขึ้น และยังลดความต้านทานของกระแสไฟได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยครับ